สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องและตั้งค่า Oppo A96 นะครับผม อันนี้จะเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่เลยนะครับ เพิ่งจะวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับผม พอแกะกล่องได้แล้วนะครับ แล้วเราก็มาเปิดฝาดูด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้ด้านในนะครับที่เราเจออันแรกก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับผม แล้วก็คู่มือและวิธีการตั้งค่านะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะแถม ซิลิโคนมาด้วยนะครับผม เป็นเคสใสๆนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไรอีก นะครับ ก็ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็สาย USB นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Type C นะครับผม ก็จะไม่ได้แถมหูฟังนะครับ ก็จะแถมแค่ซิลิโคนเคสยางเฉยๆนะครับผม เรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ สเปคคร่าวๆของ Oppo A96 นะครับ หน้าจอขนาด 6.59 นิ้วนะครับผม CPU นะครับ Snapdragon 680 Octa Core นะครับ ความเร็ว 2.4 Hz นะครับ อันนี้หน่วยความจำนะครับ แรมก็จะเป็น8 กิกบวก 5 นะครับ ROM นะครับจะ 256 กิกะไบต์นะครับผม อันนี้สีดำนะครับ จะเป็นดำแบบด้านๆนะครับ ไม่เงานะครับ อันนี้ก็จะดูสวยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดเครื่องกันนะครับ Android เวอร์ชัน11 นะครับ แล้วแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ เป็น SuperVOOC นะชาร์จเร็วนะครับผม 33 วัตต์นะครับ อันนี้ลำโพงก็จะเป็นสเตอริโอคู่นะครับ ด้านล่าง พอมาถึงด้านหน้าเปิดเครื่องนะครับผม เราก็จะมาตั้งค่านะครับผม ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม ติ๊กภาษาไทยแล้วกดถัดไปนะครับผม ภูมิภาคก็เหมือนเดิมครับ ไทยนะครับผม แล้วก็กดถัดไปครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขของการบริการนะครับ เราก็ติ๊ก ทุกข้อนะครับ แล้วต่อไปก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เราก็ใส่ไปเลย แล้วก็เครื่องกำลัง ตรวจหาการอัปเดตนะครับ รอติดตั้ง อันนี้จะใช้เวลาสักครู่นะครับผม พอถึงคัดลอกข้อมูลนะครับ อันนี้เราก็ไม่คัดลอกนะครับผม เราจะตั้งค่าเป็นเครื่องใหม่เลยนะครับ แล้วก็เครื่องกำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่นะครับผม อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ พอมาถึงหน้า ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ เราก็กดข้ามนะครับผม บริการ Google เราก็กดยอมรับนะครับ ก็จะมีแอปเพิ่มเติมนะครับ แล้วกดตกลง แล้วเครื่องกำลังเตรียมโทรศัพท์นะครับผม วิธีการปลดล็อกอะไรเงี้ย เราก็ตั้งภายหลังได้นะครับ แล้วกดข้ามไปนะครับ อันนี้ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วกดด้านล่างครับ เริ่มใช้งาน เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ถือว่าลื่นอยู่นะครับ อันนี้หน้าจอ 90 เฮิรตซ์ ถือว่าลื่นเลย เดี๋ยวผมก็จะไปลองใช้ก่อนนะครับ ถ้าใช้ดีแล้วผมจะมารีวิวคลิปหน้า
ท่านใดนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งนี้ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ